สวัสดีนะคะ ชาวราศีเมษเนาะคลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอความรักทุกสถานะนะของชาวราศีเมษนะคะ ประจำวันที่ สิบหกเนาะถึง สามสิบ มิถุนายนนี้นะคะ ว่าชาวราศีเมษเนี่ยความรักของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะซึ่งช่องของเราดูตามศาสตร์หลักตะวันตกหากคุณลัคนาราศีเมษนะคะแล้วเป็นผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาถึง ยี่สิบ เมษายนเนาะก็สามารถเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ได้เนาะมาดูกันเลยนะคะสำหรับคนโสดนะชาวราศีเมษจริงไพ่ตัวตนของคุณขึ้นมาเลยนะไพ่ Emperor นะคะเป็นคนเก่งฉลาดมีความสามารถเนาะเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานมุ่งมั่นนะคะจริงจังชัดเจนเนาะกับสิ่งที่ทำจริงๆชาวราศีเมษคนโสดแอนต้องบอกก่อนว่าคุณอาจจะเป็นคนโสดที่บางคนเป็นม่ายนะผ่านการหย่าร้างมาบางคนแบบเจอกับความผิดหวังซ้ำๆในเรื่องของความรักจนทำให้เรามีกำแพงนะคะไม่แบบอยากเปิดใจให้ใครนะคะหรือว่าเปิดใจได้ค่อนข้างยากเนาะในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็มันเป็นพลังงานที่แอนรู้สึกว่าตัวคุณเองในปักนี้น่าจะค่อนข้างมุ่งมั่นในเรื่องของงานนะคะจะมีโปรเจกต์หลายๆอย่างที่คุณอยากทำบางคนอาจจะอยากกำลังทำธุรกิจส่วนตัวของตัวเองนะคะแล้วก็กำลังทุ่มเทเนาะในเรื่องนั้นอยู่นะคะค่อนข้างอดทนมากๆแล้วก็พยายามไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็ตามเข้ามาเนาะในในชีวิตของตัวเองนะคะซึ่งจริงๆชาวราศีเมษคนโสดอะคุณเด่นในเรื่องของงานในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะในเรื่องของการที่ผู้ใหญ่เนาะในที่ทำงานของคุณนะคะอาจจะเห็นความสามารถของคุณแล้วก็เขาเรียกว่ามีการเลื่อนยศให้กับคุณนะคะบางคนที่ทำงานราชการเนาะแต่ว่าถ้าใครก็ตามที่ไม่ได้ทำงานราชการอ่ะก็เป็นลักษณะที่ถ้าทำธุรกิจส่วนตัวเหมือนคุณก็กำลังจะไปสู่จุดธุรกิจที่มีการขยับขยายมีการแบบกลายเป็นธุรกิจที่นำเข้าส่งออกต่างประเทศได้นะคะประมาณนี้เนาะเออเพราะว่าความเก่งความสามารถของคุณคุณมีทั้งความแบบเป็นคนที่มีกลยุทธ์วิสัยทัศน์แล้วก็ความ active นะคะไอเดียสร้างสรรค์ที่มันเกิดขึ้นตรงนี้เนาะมันก็เลยทำให้แอนรู้สึกว่าตัวคุณเองพยายามมากๆในเรื่องของงานเพื่อให้ไปสู่จุดที่มันมั่นคงที่สุดในชีวิตเนาะแล้วก็สามารถดูแลคนอื่นได้มากกว่านะคะตรงนี้ถ้าถามว่ามีใครเข้ามาไหมในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะสำหรับคนโสดราศีเมษจริงแอนเห็นมีคนเข้ามานะคนนี้เป็นลักษณะของชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูจะเป็นคนที่ค่อนข้างรูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์เนาะเป็นคนที่ friendly เข้ากับคนง่ายนะคะเป็นคนที่ทำงานเก่งด้วยนะแล้วก็มีเป้าหมายในชีวิตนะคะจะเข้ามาผ่านในเรื่องของงานเนาะดีลกันในเรื่องของงานเรื่องของการเรียนอะไรเงี้ยที่ทำให้ได้เจอกันแล้วได้คุยกันนะคะแต่แอนรู้สึกว่าตัวคุณเองก็จะพยายามในการที่จะปิดกั้นความรู้สึกเนาะไม่ได้แสดงออก เท่าไหร่นะคะว่าเอ่อรู้สึกดีกับคนนี้เนาะเพราะว่าตัวคุณเองเหมือนที่บอกพอคนเราผ่านประสบการณ์ชีวิตมาแล้วมันเจอกับความสัมพันธ์ที่มันล้มเหลวอะ่ะเหมือนตัวคุณเองก็จะนิ่งนะคะดูดูไปก่อนเนาะเออแบบอาจจะไม่ได้เปิดใจต่อให้เขาแบบพยายามจะเข้ามาคุยกับคุณพยายามจะเข้ามาปรึกษาในเรื่องของงานหรือว่าพยายามที่จะเข้าหาคุณอะเหมือนตัวคุณเองก็จะพยายามปกป้องตัวเองนะคะไม่เปิดใจให้ใครเลยนะตรงนี้ไพ่มันก็เลยขึ้นมาแบบ keep an open mind นะคะจริงๆชาวราศีเมษเนาะคนโสดคุณควรที่จะลองเปิดใจนะคะให้กับความรักเนาะจริงๆมัน จริงๆความรักมันไม่ได้แย่ไปตลอดหรอกเออในอดีตคุณอาจจะเจอความสัมพันธ์ที่แย่มาก็จริงแต่ว่าถ้าคุณแบบ อยากมีความรักจริงๆอ่ะคุณต้องเปิดใจเนาะมีโอกาสที่คุณอาจจะได้เจอรักที่ดีนะได้เจอรักที่แบบเออคุณอาจจะรู้สึกว่าท้ายที่สุดแล้วคนนี้แหละที่เติมเต็มคุณได้นะประมาณนี้เนาะแต่ก็แล้วแต่ชาวราศีเมษคนโสดเนาะว่าคุณจะแบบยอมเปิดใจไหมเพราะแอนเห็นว่าคุณแบบค่อนข้างปิดกั้นตัวเองมากๆนะคะแล้วก็ไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความสัมพันธ์เลยนะสำหรับคนโสดแต่ว่าจริงๆคุณเด่นในเรื่องของงานแล้วก็ชื่อเสียงนะคะที่กำลังจะตามมานะสำหรับชาวราศีเมษคนโสดนะคะไปต่อกันสำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะไปดูกัน สำหรับคนคุยไม่ชัดเจนนะคะชาวราศีเมษเนาะจริงๆแอนเห็นตัวคุณเองนะความสัมพันธ์นี้ ในปักนี้นะคือมันก็จะยังเป็นคนคุยกันอยู่ยังไม่มี status ไม่มีสถานะใดๆเกิดขึ้นนะคะในความสัมพันธ์นี้เนาะเออเพราะว่ามันเป็น feeling ที่คุณทั้งคู่ก็ยังอยากที่จะเปิดตัวเลือกทางเลือกให้กับตัวเองแล้วก็เป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่แอนรู้สึกว่ามันเป็นปลายเปิดอะเออ open relationship อะเออก็คือไม่รีบในเรื่องของความสัมพันธ์ตัวคุณเองนะสำหรับคนคุยไม่ชัดเจนก็ยังรักอิสระยังลันลานะคะกับชีวิตอยู่ยังอยากทำอะไรทำกินอะไรกินเนาะแล้วก็คนนี้ถ้าเกิดคุณคุยด้วยอยู่คุณก็รู้สึกว่าก็โอเคนะเขาก็ให้คุณเป็นตัวของตัวเองเต็มที่นะคะซึ่งเขาก็เป็นตัวของตัวเองเต็มที่เหมือนกันนะในความสัมพันธ์คุณอาจจะดีลกับธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนูนะคะจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ดู active ดูเก่งดูฉลาดนะคะดูคุยเก่งเนาะเออแล้วก็ตัวเขาเองแอนรู้สึกว่าน่าจะค่อนข้างแบบมีเสน่ห์และดึงดูดคุณได้ระดับหนึ่งนะคะตรงนี้เนาะแต่ว่าความสัมพันธ์นี้แอนรู้สึกว่ามันก็ยังไม่ได้เอ่อถึงขั้นที่แบบอยากจะจริงจังกันด้วยทั้งสองฝ่ายเพราะในตัวเขาเองอ่ะแอนรู้สึกว่าเขาเองก็เป็นคนที่มีเสน่ห์อาจจะมีคนเข้ามาพูดคุยหรือเข้ามาหาเขาได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันมันก็เลยทำให้คุณก็ชิลๆกับความสัมพันธ์นี้ดูๆไปก่อนนะคะคุณไม่ได้รีบเนาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ตัวเขาเองก็เช่นกันนะคะนะตรงนี้ที่ขึ้นมาคุณอาจจะเจอเขาแบบผ่านสื่อโซเชียลมีเดียออนไลน์ผ่านเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่ทำให้ได้ดีลกันหรือว่าได้คุยกันนะคะแล้วแอนรู้สึกว่าจริงๆฝั่งนี้มันมีโอกาสเนาะที่คุณทั้งคู่นะคะจะได้มี moment ดีๆร่วมกันแบบเป็น romantic feeling นะคะระหว่างคุณและเขาที่มันจะเกิดขึ้นมันจะเป็น moment ดีๆระหว่างกันและกันที่เกิดขึ้นแต่ว่า แอนยังไม่เห็น จุดหมายปลายทางในความสัมพันธ์นี้เนาะว่ามันจะไปสิ้นสุดตรงไหนเนาะในความสัมพันธ์เพราะว่าคุณทั้งคู่อ่ะก็เป็นคนคุยกันที่เหมือนกันมากอ่ะคือต่างฝ่ายต่างไม่รีบในเรื่องของความสัมพันธ์ก็คุยคุยไปก่อนดูดูไปก่อนถ้ามันใช่จริงๆแล้วมันคลิกกันจริงๆแอนรู้สึกว่าท้ายที่สุดแล้วคุณก็จะตกลงคบกันนั่นแหละแต่มันต้องใช้เวลาแค่นั้นเองนะสำหรับชาวราศีเมษนะคนคุยไม่ชัดเจนก็จะยังไม่ชัดเจนต่อไปแต่ก็ไม่ได้เลิกคุยกันนะคะแล้วก็แอนรู้สึกว่ามันมีโอกาสที่จะมีโมเมนต์ดีๆร่วมกันด้วยนะคะตรงนี้ซึ่งมันไม่ผูกมัดแล้วมันก็ทำให้คุณทั้งคู่เป็นอิสระมากๆเลยนะแต่แอนเห็นในบางคนอ่ะมีโอกาสที่ท้ายที่สุดแล้วอ่ะพอคุณทั้งคู่คุยกันไปเรื่อยๆจะเห็นถึง ความมั่นคงในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็จะรู้สึกได้ว่าเออคนนี้แหละที่เราอยากจะคบจริงจังนะคะ แต่ว่าต้องใช้ระยะเวลาอย่างน้อย เจ็ดถึงสิบ เดือนนะ กว่าที่คุณจะตกลงคบกัน เพราะฉะนั้นถ้าคนคุยคนนี้ของคุณยังคุยกับคุณไปเรื่อยๆนะคะ ในระยะเวลา เจ็ดถึงสิบ เดือนก็มีโอกาสที่จะได้ลงเอยนะ ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเออ เจ็ดถึงสิบ เดือนคุณไม่ได้คุยกันแล้วก็โอเคแยกย้ายแค่นั้นเองเนาะ ก็เห็นถึงสองแบบนะสำหรับคนคุยไม่ชัดเจนนะคะ ตรงนี้เนาะจบไปแล้วเราไปต่อกันสำหรับคนมีคู่นะคะ ราศีเมษเนาะว่าความรักจะเป็นยังไงนะไปดูกัน สวัสดีนะคะสำหรับคนมีคู่นะราศีเมษเนาะต้องบอกเลยว่า บางคู่นี่ยินดีด้วยนะกับชาวราศีเมษคุณอาจจะมีการประกาศนะคะ ในการที่จะมั่นกันหรือแต่งงานกันเกิดขึ้นนะในปักนี้นะคะสำหรับชาวราศีเมษคนมีคู่เนาะจริงๆความสัมพันธ์นี้แอนรู้สึกว่าคุณอาจจะดีลกับชาวราศีพฤษภราศีสิงห์นะเออราศีกันได้นะคะ ตรงนี้เนาะที่ขึ้นมาจริงๆความสัมพันธ์นี้แอนรู้สึกว่ามันบางคนเนาะอาจจะมีความต่างกันในด้านของความเชื่อศาสนานะคะ อายุต่างกันเนาะหรือเป็นความสัมพันธ์ที่แอนรู้สึกว่าคุณกับคู่อ่ะค่อนข้างให้ความเคารพกันมากๆเนาะให้เกียรติกันนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะแบบเหมือนเข้าตามต่อออกตามประตูอ่ะเออค่อนข้างที่จะให้ความเคารพผู้ใหญ่ของแต่ละฝ่ายมากๆนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เนาะจริงๆความสัมพันธ์นี้แอนรู้สึกว่าคุณค่อนข้างคบกันมาแบบ เรื่อยๆนะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่คบกันแบบผู้ใหญ่มากๆนะคะ แม้ว่าคู่ของคุณในบางคนอาจจะมีความเป็นเด็ก หรืออาจจะมีความอารมณ์ขึ้นลงนะคะ หรือว่าแบบมีความเป็นขี้แกล้งชอบชอบเล่นชอบหยอกอะไรอย่างเงี้ยเออแต่แอนรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่คุณทั้งคู่มีการเติบโตกันมากๆนะคะ แล้วก็ในปักนี้จริงๆแอนเห็นว่าบางคนอาจจะมีความคิดในเรื่องของการลงทุน ในเรื่องของการอยู่ด้วยกันแบบระยะยาว หรือว่าอาจจะเริ่มมีการพูดคุยกันนะคะ ถึงความเป็นอยู่ของชีวิตนะคะ ในอนาคตเนาะตรงนี้นะคะที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งจริงๆมันเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีเมษเนาะอืม ตรงนี้ที่ขึ้นมานะคะ ผู้ใหญ่ให้การยอมรับนะในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้แอนรู้สึกว่าเป็นเรื่องของโชคชะตาแหละที่คุณทั้งคู่เป็นคู่กันน่ะแล้วก็ท้ายที่สุดมันก็ต้องอยู่ด้วยกันนะคะ ตรงนี้แล้วก็ความสัมพันธ์นี้เหมือนที่แอนบอกมันเป็นไพ่หกทูหกไม้กับ Lovers บางคนมีโอกาสเนาะในการที่จะได้ประกาศประกาศนะคะ ความสัมพันธ์นี้เนาะแบบ official ว่าเออกำลังจะมั่นกันกำลังจะแต่งงานกันกำลังจะอยู่ด้วยกันนะคะ จะมีการแบบไปสู่ขอขอมั่นนะคะ กับผู้ใหญ่เนาะของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ตรงนี้เนาะที่มันจะเกิดขึ้นนะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แอนรู้สึกว่า ไม่มีอะไรจะบอกอะเพราะว่ามันดีมากๆสำหรับชาวราศีเมษนะคะ คนมีคู่ไพ่ขึ้น Soulmate คุณทั้งคู่เป็นคู่กันนะคะแล้วมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญเนาะที่คุณทั้งคู่ได้คบกันแล้วก็ได้เจอกันนะคะ มันเป็นเรื่องที่มันถูกกำหนดไว้แล้วเนาะตรงนี้นะ ก็ยินดีกับชาวราศีเมษด้วยนะคะ ที่บางคู่กำลังจะแบบแต่งงานกำลังจะมั่น หรือว่า กำลังจะมีลูกด้วยกันด้วยนะคะ ในบางคนเนาะเอออาจจะกำลังมีเบบีเนาะถ้ามีการแบบบางคนถ้ามีลูกยากก็มีการแบบไปไหว้พระขอพรเนาะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเออก็มีโอกาสที่คุณจะได้ได้ลูกนะตามคำที่คุณขอเลยนะคะสำหรับชาวราศีเมษเนาะคนมีคู่ก็ยินดีด้วยนะคะขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามเนาะอาจจะตรงไม่ตรงหรือไม่ตรงเลยกับใครเลยก็ได้ไม่ต้องซีเรียสนะคะถือว่ามาดูกันสนุกสนุกขอให้ชาวราศีเมษดูแลสุขภาพนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย